เอาใครนะ
จอดนะครับ อย่าขี่กันไปกันเอง ใช้ได้ทุกคนนะครับ เลือกใช้ได้
ครับเช้านี้เรามาปั่น เส้นทางสวนผึ้งกับทีม Lenso Intania น่าจะมีประมาณสัก 50 คนดูกันเป็นยังไงครับ นี้ออกมาได้ 1 กิโลกว่าๆแล้วนะครับ ข้างหน้าเห็นหมอกไหมครับ สวยงาม กม.ที่ 8 เนินแรกๆเบาๆ ความชันตอนนี้ 9%
บอกมาแค่เนี้ยลืมดูฮันเลยนะ168จ้า
นี้ความชัน 9
เหนื่อยอ่ะ
บอกสวยมาก
Then it changed, rearranged.
แต่มันก็ห่าง
อันนี้เหยียบขี้หมาไม่เหยียบ
พี่ชู
อ่างมาแล้วนี่เขาถือข้างเดียวได้นะ คนขึ้นอ่างขังมาแล้วนี่ใช้มือข้างเดียว
โอ้ พี่ไม่กล้าขึ้นเลย แซงเลย
พยายามอยู่แป๊บ
พี่เอมาด้วย
ซิ่งจากตี 3 กว่า
พี่นพด้วยครับข้างหลังครับนี่เรามาถึงยอดแล้ว เตรียมลง นะครับ มีทั้งทีม Lenso Intania โหดูเหงื่อแตกแล้วนะอาจารย์ต่าย โอเคเนินนี้เบาๆกม.ที่ 13
เนี่ยนะ
ขวานะครับระวังมอเตอร์ไซค์นะครับล้อขวา
นี่กิโลเมตรที่ 15 อันนี้ แล้ว ค่อยๆขึ้นยังแค่ไส้ไหลอยู่ ยังไม่ทัน อันนี้มาเนินไส้แตกแล้ว เริ่มมีดราม่าแล้วครับ
หน้าสวน
เสียเอเป็นไงครับ
โอเคครับค่อยๆไปครับ
ค่อยๆไปนะ
ค่อยๆไปครับ แล้วเมื่อก่อนนี้ต้องลากแล้ว
หายใจ
เฮ้ยมี
King of Mountain
เป็นทางลาด
นิดนึง โอเคพี่ชูสุดๆทีมทำอะไรทีม
ไป อีกทางลาดนิดเดียวทางลาดนิดเดียว
อะไร
หัวใจจะหลุดออกจากอก
สงสัยพี่ไพรัตแกตั้งใจล้มป่ะเนี่ย อันนี้ก็เดินซึมๆยาวๆ ประมาณตอนนี้ 7% อ่ะถ่ายที่ ที่กม. 38 นี่กม.ที่ 59 แล้ว ตอนนี้กำลังปั่น เข้าจุด ท้ายแล้วนะครับระยะทางทั้งหมด 62 กิโล เป็นไงครับพี่เอ
ปล่อยของ
สปรินต์กันละกระจาย
ของกันโหดมากนะครับ
จบแล้วครับ
ใช้ได้นะฮะ รูปนะ เย้
62
62
อ่ะ